สอดคล้องกับ เอ อี ซี ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นี่นั่นไง
อืม เอาไปดูบ้านเขานิดนึงว่าบ้านเขาชอบของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสรุปว่า feedback กลับมาเป็นไงคะชอบ
อ๋อชอบค่ะชอบชอบรสชาติที่กุนเชียงที่เจ๊อ้วนสไตล์เจ๊อ้วนเนี่ยเขาชอบรสชาติอืร่อยถูกใจลูกค้าค่ะ
ชอบมาก อ ม
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่ากุนเชียงสไตล์เจ๊อ้วนเนี่ยกินปุ๊บแล้วรู้เลยว่าใช่ต้องเป็นยังไงอะคะ
อืม ก็จะออกหวานเค็ม
หวานเค็ม
ค่ะหวานเค็ม
แบบพอดีพอดี
อืมนุ่มๆ
นะคะ แล้วก็ไม่นุ่มไม่มันมาก
อื
นะคะ
ม
ไม่เลี่ยนค่ะอืม
ไม่เรียนนี่เองต้องเป็นสไตล์เจ๊อ้วนเท่านั้นนะคะถ้าเกิดไปกินที่อื่นแล้วแบบรู้สึกว่าไอ้มันหวานไปไม่ใช่เจ๊อ้วนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าถูกค่ะ
เออไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนจะไม่หวานนำค่ะ
ถูกต้องค่ะอาจจะเป็นแบบเจ๊อ้วนปลอมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะนะคะ
ค่ะ <laughs>
แล้วพี่พึ่งคะอย่างนี้พี่พึ่งเข้าร่วมกับกลุ่มโอท็อปได้ยังไงอะคะ
ก็จริงๆเราเข้าโอท็อปมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
โอ้นานแล้วเนาะ
นานแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาตอนแรกผลิตภัณฑ์ที่เราเข้าไปคัดสรรครั้งแรกเลยคือกะหรี่ปั๊บ
อ่ากะหรี่ปั๊บ
อ๋อกะหรี่พับ
ค่ะ
ของคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราก็
ทำไมถึงเลือกเอากะหรี่พับไปไปเป็นเขาเรียกว่าในในการเปิดใช่ค่ะ
สินค้าชูโรงครั้งแรกใช่ไหมคะ ก็เจ๊อ้วนจริงๆ เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบที่ตั้งแต่ตอนคุณแม่เริ่มนะคะ
อืม
ก็เริ่มทำกะหรี่ปั๊บเป็นรายการอย่างแรก
ค่ะ โอ้
ค่ะ แล้วเราก็เริ่มทำเนื้อสัตว์มาต่อๆมา
อ๋อ
นะคะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่พึ่งคิดว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังคะ
สำหรับตัวพี่พึ่งเอง
ก็ระดับหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งก็คือ
สมมติสมมติค่ะ
เราก็ไม่ได้ค่ะ
เออ
สมมติมีร้อยพี่พึ่งให้ระดับไหนคะ
อ่า
เออ
ในความสำเร็จของตัวเองที่คิดว่าแบบเออเนี่ยระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยทำไมน้อยจังอะคะ
จริงเหรอคะ
ก็จริงๆมันต้องทำกันบ้านอีกเยอะมากเลยค่ะการตลาดมันมีการแข่งขันนะคะ
โอ้ อ
นะคะ มื
มีคู่แข่งเกิดขึ้นตลอดเวลา
ลูกค้าคู่แข่งตลอดเวลาเลย เราก็ต้องทำกันบ้านอยู่ตลอดเวลา
อืม
ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็จะเอ่อเหมือนเราอยู่เฉยๆมันก็มีคนแซงหน้าเราไป เราพยายามทำการตลาดในหลายๆช่องทางด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ก็คือในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราก็มีเว็บไซต์
อืม
เจ๊อ้วน ดอท คอม
อือหือ
นะคะ มีเว็บไซต์สยามปิน่า ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการไปแชร์กับ Alibaba หรือว่าไปแชร์กับเว็บไซต์อื่นๆ
อืม
เพื่อทำการตลาดได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำเว็บไซต์ในเรื่องของการมีตะกร้า สามารถซื้อทางออนไลน์ได้สามารถซื้อทางผ่านทางไปรษณีย์ได้นะคะ
ค่ะ
นี่คือส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้ทราบวิธีการตลาดของพี่พึ่งแล้วล่ะค่ะแต่ว่าทีนี้แนวคิดล่ะคะพี่พึ่งมีแนวคิดยังไงคะเกี่ยวกับบุคลากรที่อยู่ในองค์กรของพี่พึ่งอะค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆบุคลากรที่อยู่กับเราเนี่ยก็มีตั้งอายุงานที่มากที่สุดก็ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปี
ยี่สิบ
นะคะ
โอ้อยู่นานมาก
ค่ะ แล้วก็มีน้องใหม่ก็เริ่มเข้ามาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
ค่ะ
ถามว่าในตัวของที่เราดูแลพนักงานในองค์กรเราเนี่ยเราก็ดูแลเหมือนพี่น้อง
ค่ะ อืม
นะคะ เราดูแลเหมือนคนในบ้าน
อืม อาศัยเอ่อดูแลกันแบบเหมือนครอบครัว
ดูแลกันเองค่ะ
อืม
พี่พึ่งคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มสมาชิกโอท็อปของพี่พึ่งค่ะมีจำนวนกี่คนคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าคนค่ะ
โอ
เจ็ดสิบกว่าคน
้ เจ็ดสิบกว่าคนแล้วมีโบนัสมีสวัสดิการมีการมีประกันโอ้โห
ค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างมากค่ะก็คือจะเราก็ต้องยอมรับว่ากำไรเราจะน้อยกว่าคนอื่นเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราสูงเราดูแลพนักงานค่อนข้างโอเค
ก็ค่อนข้างจะ ค่ะ
คือให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุขที่จะมาทำงานกับเรานะคะพร้อมกับถ้าเขาถ้าเขากินอิ่มนอนหลับแล้วเนี่ยเวลาเขามาผลิตอาหารให้เราเนี่ยเขาก็จะผลิตของดีๆ
ค่ะ อืม เขาก็ทำอย่าง ใช่
นะคะเต็มที่รักผู้บริโภคค่ะ
นี่คือสอดคล้องกับปรัชญาในการแบบบริหารงานหรือว่าดำเนินชีวิตของพี่
อืม
ค่ะ
พึ่งด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ของคุณแม่ด้วยค่ะก็สอดคล้องมาจากคุณแม่คือคุณแม่เวลาทำสินค้าอะไรก็จะทำด้วยใจ
อืม
นะคะก็คือทำให้ทุกคนแบบว่าเออกินของเราเรารู้สึกเอออร่อยประทับใจก็จะใส่ใจในทุกๆรายละเอียด
ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆอยากจะฝากแบบในการแบบช่วยลองเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะริเริ่ม
ก็ อยากจะบอกทุกๆท่านว่าจริงๆการทำธุรกิจเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นโอกาสมีการพัฒนาความคิดความรู้ของเราหรือว่าการสามารถที่จะแสดงศักยภาพของเราอยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลามันจะเป็นการพัฒนาแบบไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนสู้
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกคนทำได้ มีสิ่งเดียวที่เราทำไม่ได้คือเรายังไม่ได้ทำนะคะ
ค่ะ โอ้โห
โดนใจมาก
คือมีสิ่งที่ได้คือยังไม่ได้ทำ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
เราทำได้ทุกอย่าง
อ่ะ
ค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้นนะคะเหมือนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้พี่พึ่งนะคะฝากถึงร้านของพี่พึ่งเองหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
สินค้าของพี่พึ่งเองที่มีจำหน่าย
หรือแม้แต่ ช่องทางในการที่จะแบบว่าให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
เออ
ค่ะ
สามารถที่จะติดต่อพี่พึ่งได้หรือว่าร้านเจ๊อ้วนได้บอก
หรือ
อืม
หมดทุกช่องทางบอกได้เลยค่ะ
ว่าจะเดินทางมาด้วยตนเองก็ได้พี่พึ่งจัดเลย
ค่ะ ค่ะก็ เชิญชวนผู้ชมทุกๆท่านนะคะมาแวะที่ร้านเจ๊อ้วนที่กลางดงนะคะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้เบอร์ตรงนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด แปด สี่ เก้าค่ะ
อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
หก สี่ สอง เจ็ด แปดสี่เก้าค่ะ
เชียร์สุดฤทธิ์ค่ะเอากุนเชียงกลับบ้านนะ
เอานะคะ ยังไงก็
อืม
วันเนี้ย
หนูนานะคะก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันเพราะว่ารับรองว่ารสชาติกุนเชียงนะคะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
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 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพี่หนู
เนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะนะคะวันนี้เราคงต้องขอขอบคุณมากๆที่แบบว่าสละเวลามีค่านะคะมาให้ความรู้พวกเราแล้วก็มาให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
นา ค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะค
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
ฝนจะตกแล้วด้วยไปค่ะพาหนูไปเอากุนเชียงหน่อยนะคะ
ะ อ่ามาค่ะเดี๋ยวจัดหนักให้เลยค่ะ
อ่าไปเลยค่ะบ๊ายบายค่ะคุณผู้ชมติดตามเทปหน้าแล้วกัน
โอเค บ๊ายบายค่
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ช่วงท้ายรายการเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากสินค้า โอทอป กับธนาคารออมสินมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เห็ดถือว่าเป็นทั้งอาหารและยาในเวลาเดียวกัน โดยเห็ดจะมีคุณสมบัติคล้ายกับถั่ว และเมื่อนำเห็ดมาทำให้สุก ก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับเนื้อสัตว์ แต่สามารถย่อยได้ง่ายมากกว่าเนื้อสัตว์ค่ะ สำหรับเห็ดนั้นนอกจากจะนำมาเป็นส่วนประกอบอาหารในแต่ละประเภทแล้วยังมีการนำเห็ดมาทำเป็นส่วนประกอบหลักอีกด้วยค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าแกงเห็ดนั่นเองค่ะ หรือในแถบภาคอีสานจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแกงลาวค่ะโดยมีวิธีทำที่ง่ายไม่ค่อยยุ่งยากมากเท่าไหร่จึงเป็นที่นิยมทำกันติดบ้านไว้ สำหรับเครื่องปรุงในการทำแกงเห็ดนั้นคือหอมแดงพริกกะปิมะเขือลูกเล็กชะอมและที่ขาดไม่ได้เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมของแกงเห็ดก็คือน้ำปลาร้าค่ะและเห็ดชนิดต่างๆตามความชอบเพราะด้วยความที่เป็นอาหารทำง่ายและมีประโยชน์จึงเป็นอีกหนึ่งอาหารยอดนิยมที่ต้องมีไว้ติดบ้านค่ะ คุณเสงี่ยมสุทัศน์ณอยุธยาหรือแม่เสงี่ยมหนึ่งในลูกค้าสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพของธนาคารออมสินผู้ทำแกงเห็ดเพื่อสุขภาพได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นให้ฟังว่า เมื่อก่อนขายขนมหวานอยู่ที่ตลาดอตกหลายปีแต่ด้วยปัญหาหลายๆอย่างประกอบกับตอนหลังมีปัญหาต้นทุนการทำขนมแพงและคนเปลี่ยนพฤติกรรมมีการทานหวานกันน้อยลงทำให้ธุรกิจการขายขนมหวานของคุณแม่เสงี่ยมนั้นเกิดปัญหาและขายได้ยากจึงเกิดแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงทำของที่จะขายเป็นอย่างอื่นจนมาจบตรงที่แกงเห็ดเพื่อสุขภาพเพราะตอนแรกเริ่มที่คุณแม่เสงี่ยมคิดอยากจะเปลี่ยนการค้าขายนั้นเรื่องสุขภาพกำลังมาแรงและกำลังเป็นที่นิยมของคนในหมู่มาก เห็ดต่างๆที่ปลอดสารพิษก็ได้รับความนิยมเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลมีแร่ธาตุทางอาหารและมีประโยชน์กับร่างกายจึงคิดทำอาหารที่เกี่ยวกับเห็ดต่างๆขาย และด้วยความที่ทำอาหารทุกประเภทเป็นอยู่แล้วเรื่องเมนูเห็ดต่างๆจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณแม่เสงี่ยมแต่เนื่องด้วยจากการที่ต้องใช้เงินทุนในการลงทุนอีกครั้งคุณแม่เสงี่ยมจึงได้ศึกษาและมองหาแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของตนจึงได้ติดต่อขอใช้บริการสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพจากธนาคารออมสินและก็ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน ซึ่งหลังจากได้เงินก้อนแรกแล้วก็ได้นำมาเป็นทุนหมุนเวียนและพัฒนาต่อยอดในการประกอบกิจการทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นตามลำดับค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสงี่ยมสุทัศน์ณอยุธยาค่ะ มาขายแกงเห็ดเพื่อสุขภาพนะคะ ของจังหวัดมหาสารคามเป็นโอท็อปกลุ่มแม่บ้านนะคะ เอ่อเห็ดเนี่ย เอามาจากที่เราปลูกด้วย แล้วก็ซื้อด้วยค่ะ เอามาทำอาหารแปรรูปเป็นอาหารเพื่อสุขภาพของประชาชนของเราจะได้ทานอาหารดีๆ มีคุณภาพกับชีวิตของเราแต่ละวันนะคะ ดิฉันมาทำเนี่ยล้มลุกคลุกคลานมาหลายอย่างค่ะ ทุนก็ขาดบางทีได้บางทีไม่ได้พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่อยู่ออมสินท่านมาแนะนำว่า เออไปปรึกษาออมสินได้นะ ช่วยได้ก็เลย เข้ามาในกลุ่มของโอ ของออมสินนะคะ ก็ทำธุรกิจนี้มารุ่งโรจน์เพราะออมสินเลยนะคะ
ปัจจุบันคุณแม่เสงี่ยมยังมีอีกหลากหลายเมนูเกี่ยวกับเห็ดและเป็นที่นิยมไม่แพ้กับแกงเห็ดเลยค่ะ โดยคุณแม่เสงี่ยมได้คิดค้นส้มตำเห็ดที่นำเห็ดมาเป็นส่วนประกอบเพราะส้มตำเป็นอีกหนึ่งอาหารยอดนิยมของคนไทยค่ะ ธนาคารออมสินนอกจากจะเป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมของคนไทยแล้วยังตระหนักถึงความสำคัญในการเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเติบโตสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปอีกนั่นเองค่ะ สนใจปรึกษาเรื่องเงินทุนในการประกอบธุรกิจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
รายงานพิเศษวันนี้ขอนำเสนอโครงการ หนึ่ง หมวด หนึ่ง โครงการ ของหน่วยเฉพาะกิจยะลา ที่ถูกขับเคลื่อนโดยกองร้อยที่รับผิดชอบพื้นที่ต่างๆ วันนี้จะพาไปติดตาม